วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กหลุมศพธีมฮาโลวีนกันค่ะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาละลายตัวช็อกโกแลตกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่วิปครีมลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ยกออกค่ะ วันนี้จะใช้เป็นตัวเนื้อเค้กนะคะ หรือใครมีเศษเค้กจะใช้เนื้อเค้กอะไรก็ได้เลย เทช็อกโกแลตของเราลงไปค่ะ แล้วคลุกให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นนำไปกุใส่พิมพ์ค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปมาทำป้ายหลุมศพค่ะ ตัวนี้จะใช้แครกเกอร์นะคะ เขียนด้วยช็อกโกแลตละลายค่ะ พอเค้กเซ็ตตัวแล้วค่ะ ก็ยกออกมาเลย ตัวพิเศษวันนี้เบลใช้เป็นตัวช็อกโกแลตของช็อกโกซิตี้ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา เดี๋ยวเราจะมาเจาะตัวโลงศพกันก่อนนะ เสร็จแล้วก็ทาด้วยช็อกโกแลตละลาย เราจะใช้โอริโอบดมาทำเป็นดินค่ะ เจาะเนื้อเค้กแล้วก็เสียบป้ายลงไปเลย ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ตัวช็อกโกแลตของช็อกโกซิตี้เข้ามาในธีมฮาโลวีนน่ารักมากๆเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กฮาโลวีนกันค่ะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์สองก้อนค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำเป็นสีขาวนะคะ ก็จะบีบครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ ตัวนี้เบลจะไม่ได้เก็บขอบให้เรียบมากนะ ตัวนี้เป็น filling สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกับน้ำเปล่าค่ะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ เนื้อเขาก็จะเหลวประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมสีแดงลงไปอีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้เราจะเอา syringe มาดูด filling ของเราค่ะ ตัวเค้กเบลจะบีบแต้มสีแดงอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบเลย filling ที่เหลือเราก็เอามาบีบราดบนเค้กได้เลย บีบให้ทั่วเค้กเลยค่ะ เอา syringe ปักลงไปบนเค้กได้เลย ต่อไปจะตกแต่งด้วยเยลลี่ธีมฮาโลวีนของเพมอ ตอนนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะ แปะตาลงไปทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วก็ติดฟันลงไปตรงกลาง เยลลี่สมองกับหัวใจจะวางไว้ด้านบนนะ ขอแกะตามาวางที่พื้นดีกว่า หลอนใช้ได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เค้กฮาโลวีนของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมาชวนแต่งเค้กขนมจากเซเว่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นขนมมัสเมลโล่โดเรมอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เราก็จะมาปาดครีมสีขาวก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะบีบครีมสีฟ้าด้านล่างค่ะ แล้วจะใช้ที่ปาดเค้กนะคะ ค่อยๆปาดขึ้นมาค่ะ ให้เขาเป็นลายขึ้นๆนะคะ ตัวนี้เบลใช้หัวแฉกเบอร์สามสิบสองค่ะ ก็จะใช้สีฟ้ากับสีขาวนะคะ บีบสลับกันค่ะ ตกแต่งด้วยขนมมัสเมลโล่ลายโดเรมอนนะคะ ทุกคนดูสิน่ารักมากเลย มัสเมลโล่มีลายโดเรมอนด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปเลยค่ะ โรยเม็ดมุกสีฟ้าคุมโทนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กชายหาดจากขนมในเซเว่นกันค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวเค้กเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะมาแบ่งโซนทะเลกับชายหาดก่อนนะคะ โซนทะเลค่ะเบลก็จะใช้สีฟ้านะคะ เราจะบีบครีมลงไปให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยค่ะ ตัวนี้เราจะไม่ต้องเกลี่ยให้เรียบมากนะ โซนชายหาดเราจะบีบสีขาวค่ะ บีบสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะโรยทรายให้ทั่วเลยค่ะ ตัวทรายเราจะทำมาจากแครกเกอร์บดนะคะ จากนั้นเราจะใช้สีขาวมาบีบเป็นคลื่นค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยสีขาวลงมาค่ะ วันนี้เราจะตกแต่งด้วยขนมกัมมี่จากเพมอ ทุกคนดูสิเขามาในรูปห่วงยางกับน้องสัตว์น่ารัก เราจะเอาน้องๆไปว่ายน้ำในทะเลเลยค่ะ เพิ่มความเป็นชายหาดด้วยร่มค็อกเทล ขอวางห่วงยางเติมลงไปอีกหน่อยค่ะเพิ่มน้องหมีนอนอาบแดดอีกหน่อย ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาล แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กคิตตี้จากขนมในเซเว่นกันค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ผ่าครึ่งแล้วสอดไส้แยมค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ วันนี้จะทำตัวเค้กเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบเลย เราจะใช้ไม้จิ้มฟันมา mark จุดสี่จุดนะคะ ขอบชายระบายนะคะ ตัวนี้ใช้เบอร์หนึ่งศูนย์สี่ค่ะเสร็จแล้วก็บีบครีมสีขาวด้านบนค่ะ บีบครีมสีชมพูเข้มค่ะ บีบขอบล่างด้วยสีชมพูเข้มเหมือนเดิมเลย เบลไปเจอมัสเมลโล่ในเซเว่นมา ทุกคนดูซิเป็นรูป Hello Kitty น่ารักมากๆเลย วางลงไปบนเค้กได้เลยค่ะ ขอตกแต่งด้วยเชอร์รี่อีกหน่อย ถ้าก้านยาวไปก็ตัดออกได้นะ บีบตกแต่งด้วยโบสีแดง ตัวนี้เบลใช้หัวเบอร์สองนะ จุดตกแต่งด้วยสีแดงอีกหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กกะเพราไข่ดาวแบบง่ายๆกันค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็จะมาบีบครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปาดให้เรียบค่ะ เบลจะไม่ได้เก็บขอบบนให้เขาเรียบมากนะคะ ต่อไปเราจะมาบีบข้าวค่ะ ก็จะบีบสีขาวนะคะ ให้นูนขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เบลไปเจอเยลลี่ไข่ดาวที่เซเว่นมา น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวไข่แดงเขามีรสมะม่วงด้วยนะ อร่อยมากเลย วางลงไปบนข้าวได้เลยค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้เยลลี่หมีนะคะ สีแดงกับสีเขียวค่ะ ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใช้คอนเฟลกมาทำเป็นหมูนะคะ บีบครีมสีขาวให้นูนขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วเราก็วางหมูของเราลงไปได้เลย วางด้วยเยลลี่สีเขียวกับสีแดงค่ะ ขอเติมน้ำให้เขานิดนึง ตัวนี้เบจะใช้เป็นซอสคาราเมลนะคะ บีบๆลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กน้องบองกันค่ะ ตัวนี้เบจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เอามาผ่าครึ่งสอดไส้แยมค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ ตัวเค้กจะทำเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะบีบครีมสีน้ำตาลให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบค่ะ ขอแต้มด้วยสีน้ำตาลเข้มอีกหน่อย ใช้ไม้จิ้มฟันมาเกลี่ยเป็นลายค่ะ ขีดเบาๆนะ อย่าลงน้ำหนักมือมาก เบลไปเจอกัมมี่ในเซเว่นมา เป็นรูปแคคตัสน่ารักมากๆเลย มีกระถางมาด้วยนะ เราจะเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟัน เสร็จแล้วก็ปักลงไปบนเค้กเลย ตัวทรายเบลจะใช้แครกเกอร์ทุบนะ โรยลงไปบนเค้กได้เลยค่ะ ด้านข้างจะแต่งด้วยน้องบองอีกหน่อยแล้วกัน เขียน Happy Birthday สีเขียวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กผู้หญิงใส่แว่นน่ารักน่ารักเบลใช้เนื้อเค้กเป็นขนาดสองปอนด์นะคะ ตัวเค้กเบลจะทำสีเนื้อนะคะ เราจะหยดสีส้มลงไปในครีมขาวนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลยค่ะ ต่อไปจะบีบผมด้วยสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เบลใช้หัวบีบเบอร์สองเจ็ดค่ะ เราจะบีบเส้นผมลากลงมาเลย บีบทั้งสองด้านได้เท่ากันค่ะ สีผมเพื่อนๆปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะ เบลไปเจอช็อกโกแลตในเซเว่นมา เขาเป็นรูปแว่นตา น่ารักมากๆเลย ของช็อกโกซิตี้ แบรนด์นี้เขามีแต่ช็อกโกแลตน่ารักน่ารัก เราจะบีบครีมลงไปที่หลังแว่นก่อนนะ จากนั้นก็วางลงไปบนเค้กเลย เสร็จแล้วก็เติมปากด้วยสีดำค่ะ ตัวนี้เราจะติดกิ๊บให้เขาอีกหน่อยค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดมุกน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กซูชิจากขนมในเซเว่นกันค่ะ เบลไปเจอขนม ดี ไอ วาย มา เดี๋ยวเราจะมาปั้นซูชิกัน พอแกะออกมาเขาก็จะมีขนมให้เราสี่สี พร้อมกับแม่พิมพ์ เราก็จะเอามากดลงแม่พิมพ์ได้เลย ตัวนี้เบลจะกดเป็นข้าวก่อนนะ จากนั้นก็กดหน้าไข่ปลา เสร็จแล้วก็ประกอบร่างเลย มีหลายหน้ามากๆเลยนะ ขนมซูชิ ดี ไอ วาย ก็เสร็จแล้ว ไปเบลจะปาดเค้กด้วยสีน้ำตาล จากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟันกรีดเป็นลาย วางซูชิของเราลงไปได้เลย ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่ง ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ ขอเพิ่มความสวยงามด้วยดอกไม้อีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เหมือนจริงมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กซูชิจากขนมในเซเว่นกันค่ะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เราจะเอามาตัดให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นก็บีบครีมสอดไส้แยมค่ะ จากนั้นก็ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลย บีบครีมด้วยสีน้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบเลย ใช้ไม้จิ้มฟันมาวาดเป็นลายไม้ค่ะ เราจะตกแต่งด้วยซูชิกัมมี่จากเพมอ กัมมี่เป็นรูปซูชิน่ารักมากๆเลย วางลงไปบนเค้กได้เลย บีบครีมวางที่รองตะเกียบ วาดดอกไม้ตกแต่งด้วยสีชมพู ปักป้าย Happy Birthday บีบวาซาบิเติมอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กตะกร้าปิกนิกกันค่ะ เบลจะใช้ตัวเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เบลจะตัดออกสองด้านนะคะ ให้เป็นวงรีค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งสอดไส้แยมค่ะ ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลย เราจะบีบตะกร้าเป็นตะกร้าสานค่ะ หัวบีบที่ใช้เบอร์สองเจ็ดค่ะ วันนี้เบลจะทำตัวตะกร้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ เบลจะตกแต่งด้วยตัวช็อกโกแลตของช็อกโกซิตี้เขามาในทีม food truck น่ารักมากๆเลย เราจะบีบครีมสีขาวรองด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วก็วางตัวช็อกโกแลตของเราลงไปได้เลย ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตอีกหน่อยค่ะ ปักตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำเค้กปิ้งย่างกันค่ะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เอามาผ่าครึ่งสอดไส้แยมค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลย ด้านบนเราจะทำเป็นไฟนะคะ เราจะจุดสามสีด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เขาผสมกันเลยค่ะ เค้กจะบีบด้วยสีเทาเข้มนะคะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบเลย เราจะใช้สีดำมาวาดลายตะแกรงค่ะ เบลจะตกแต่งด้วยกัมมี่ไส้กรอกจากเพมอ ทุกคนดูซิมันเหมือนไส้กรอกจริงๆเลยนะ เราจะแกะออกมาแล้วเอาไปเสียบไม้ เสร็จแล้วก็วางไปบนเตาของเราได้เลย ขอแต้มลายไหม้ด้วยสีดำอีกหน่อยค่ะ ปักตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday ขอแต้มสีดำด้วยข้างเตาอีกหน่อย วางไส้กรอกตกแต่งด้านล่างอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กฟอสซิลจากขนมในเซเว่นกันค่ะ เบลใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ จากนั้นจะบีบครีมสีน้ำตาลให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบ จะใช้ไม้จิ้มฟันมากรีดลายข้างๆ จากนั้นเบลจะโรยด้วยโอริโอบด ตัวนี้เราจะเอามาทำเป็นดินนะ ตกแต่งด้วยต้นมะพร้าว วันนี้เบลใช้กัมมี่จากเพมอ เขามีขายในเซเว่นนะ เขามาในธีมไดโนเสาร์ฟอสซิล น่ารักมากๆเลย ตัวนี้เบลก็จะวางไปบนเค้กเลย ตกแต่งด้วยภูเขาไฟ วางตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ เพิ่มดินเข้าไปอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาทำเค้กมาม่าหม้อไฟเกาหลีจากขนมในเซเว่น เพื่อความสมจริงเบลก็จะใช้หม้อไฟแบบนี้เลย เบลก็จะใส่เนื้อเค้กลงไปในหม้อ เสร็จแล้วก็จะบีบครีมสีส้มแดงลงไป ตัวนี้ก็คือน้ำของเรานั่นเอง เบลจะตกแต่งด้วยจาจังกัมมี่จากเพมอ แกะออกมาเขาก็จะมีเครื่องแบบนี้เลย เบลก็จะใส่เส้นลงไปเลย ใส่หมูชิ้นลงไป จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไป ตามด้วยผักสีเขียว เพิ่มรสชาติด้วยการบีบซอสลงไปนิดหน่อย ตามด้วยผงเครื่องปรุง ว้าว น่าทานสมจริงมากเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กธีมทะเลกันค่ะ เบลไปเจอช็อกโกแลตหอยในเซเว่นมา น่ารักมากๆเลย วันนี้จะใช้ครีมสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ บีบสีม่วงข้างล่างค่ะ ตามด้วยสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดให้เรียบเลยค่ะ เติมคลื่นด้วยสีขาวนะคะ ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยเป็นคลื่นค่ะ แต้มด้วยสีม่วงอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปไปทำทรายกัน ตอนนี้จะใช้แครกเกอร์เอามาบดนะคะ โรยทรายลงไปเลย ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตหอยค่ะ ช็อกโกแลตตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะ วางได้ตามใจชอบเลยค่ะ เขียน Happy Birthday ด้วยสีม่วงคุมโทนค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กไดโนเสาร์จากขนมในเซเว่นกันค่ะเบลไปเจอขนม ดี ไอ วาย มา น่ารักมากๆเลย พอแกะออกมาเขาก็จะมีตัวช็อกโกแลตกับแม่พิมพ์แบบนี้ เอาตัวช็อกโกแลตไปจุ่มในน้ำร้อน จากนั้นก็มาบีบใส่พิมพ์ได้เลย เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ตัวเค้กเบลจะทำสีเขียว บีบสีเขียวให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบ ด้านล่างจะเติมด้วยสีเขียวเข้มอีกหน่อย จากนั้นใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ด้านบนเบลก็จะบีบหญ้าให้เต็มเลย พอช็อกโกแลตเซตตัวแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ จากนั้นก็จะประกอบร่างต่อขาเข้าไป ไดโนเสาร์ของเราก็พร้อมแล้ว ตกแต่งด้วยต้นมะพร้าวอีกหน่อย นำไดโนเสาร์วางบนเค้กได้เลย ตกแต่งด้วยขนมอีกหน่อย โรยดินเพิ่มเติม ทำจากโอริโอบดนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็จะมาชวนแต่งเค้กจากขนมในเซเว่นอีกแล้วค่ะ วันนี้เราเจอขนมเป็นไอศครีมค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งเค้กกัน ตัวนี้เบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ วันนี้เบลจะปาดเค้กสามสีนะคะ ก็จะเป็นสีม่วง สีชมพู และสีฟ้าค่ะ เราก็บีบไล่สีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดให้เรียบค่ะ ตัวด้านบนนะคะ ไม่ต้องเก็บขอบให้เรียบมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวช็อกโกแลตวางลงไปเลยนะคะ บีบด้วยครีมสีขาวเป็นไอศครีมค่ะ ตัวนี้เบลใช้หัวบีบเบอร์สามสิบสองนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยเม็ดช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งด้วยเชอร์รี่แดงค่ะ เม็ดที่เหลือค่ะ เราก็เอามาตกแต่งขอบค่ะ เพิ่มความน่ารักให้เขานะคะ เสร็จแล้วเค้กไอศครีมของเราน่ารักมากๆเลย